มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดีแท็บหรือยังยังไม่ดีแท็บกันอีก มามันมาหรือยังมันมาเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันเพื่อนทันลุงต้องช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้ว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  บ้าแล้วโอเคมาทอมสันเฮาส์ เอาละครับรอบนี้เดี๋ยวพี่ขอเล่นก่อนนะเดี๋ยวแชทมาตามอ่านนะจ๊ะ บ่มีอิหยัง มาพังทลาย ความหักของสองลงได้ นะ เดินไปเงียบๆนะจ๊ะสบายๆรอบนี้ยังไงซะไม่ใช่ลุงหรอกจะฆาตกรคนแรกจะเจออะไรบ่อยขนาดนั้นจริงไหมลุง เออ บ้าบอ โอเคปั่นเลย เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยรอบนี้ เดี๋ยวอีกาเดี๋ยวอีกาทางไหนวะ จะบอกนะข้างหลังกูนะ ทางนู้นมีเจนนะซ้ายมือเห็นแป๊บๆโอเค อยู่ basement ทางนู้น basement ปะวะ พี่ไม่แน่ใจต้องไปดู hook อะ เอาเงียบๆไม่ละกูย่าเนี่ยมันจะเหนียว นะโดนแล้วเรียบร้อยรู้สึกสบายใจขึ้นมาทันที <laughs> ใครไปอ่อยมันวะนะ น่าจะ Trapper ฮะไม่ก็ไมเคิลนะผมว่าแต่ไมเคิลไม่น่าใช่ไม่น่าจะโหลดก่อนจะตีนะผมว่าน่าจะ Trapper ไม่ก็คุณยาย โอเค เดี๋ยวผมก็ก้าวไปแล้วกันนะอีกคนนึงน่าจะจุกอยู่นะ ก็น่าจะจุกอยู่ Trapper ฮะ Trapper เห็น trap แล้ว ซ้ายมือ แต่ผมไม่มี dis trap เจ Trapper ฮะ บัก Trapper บอกมึง เซียวกันตัวเสี่ยวคือเพื่อนนะฮะ เจ๊เสียวโอ้ยอย่างงี้นะคนละอันโอเค เดี๋ยวขอแต้มสักหน่อย ขออนุญาตนะฮะ อย่าพิมพ์คนนึงอย่าพิมพ์ยาวเยอะนะฮะเดี๋ยวแชทมันเลื่อนนะฮะพี่อ่านตามหาคนอื่นไม่ได้นะ ใครทำบ่อยๆพี่อนุญาตเดี๋ยว มีบทลงโทษนะจ๊ะโดยการคาบกระดูกไก่นะฮะอยู่หน้าแล้วก็นั่งดูไปด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไป ที่บ้านลูกเต่าฮะที่ผมไม่อยากใช้ sprint ตอนนี้ไม่ใช่เลยนะมันโหลดนานฮะเลเวล 1ก็เลยค่อยๆเดินดีกว่า มีกระตุกเล็กน้อยเอ้า โอ้ทางทึ่งแล้วไป โอเค basement อยู่บ้านใหญ่ฮะ พอฝนที่ตกอยู่ทางโน้นเจสำลีมาเร็ว หนาวถึงคนจังนี้นะจ๊ะ เจสำลีมา เจมห้าเอ๊ะที่ใครฮะใช่ป่ะฮะคุณป่ะหรือว่าพี่ ลานา JR ใช่ป่ะเช็คช่องพี่ลานาดูนะฮะว่าใช่ป่ะเอ้ยอย่าเสร็จอ่ะใครปั่นมาเนี่ย คุมโซนไว้หน่อยสิโอ้เอ้ยเดี๋ยวก็ลำบากทีหลังหรอก เนี่ยพอเงียบๆแล้วผมก็เสียวอ่ะมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม อาจจะเนียนยังไงทีนี้แป๊บหนึ่งนะ ทางไหนวะซ้ายขวา เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าวางแล้วโอ้โห ตรงไหนวะโอเคตรงนั้นจุกได้ฮะมันวางมาแล้ว มันเดินมาปะ มันไปวะ มันไปวะ เดี๋ยวผมไปเอาแท็บออกก่อนที่แท็บมันก่อน ตรงไหนวะดิกี้ อยู่ไหนเอ่ย แท็บอยู่ไหนเอ่ยตรง เอ้าใครโดน <laughs> เดี๋ยวไปช่วยก่อนเอาออกได้เอ้ยไกลอยู่ไกลอยู่น่าจะหลุดโอเคหลุดอยู่เฮ้ยแท็บนอนเหรอเอามันโอ้มันอยู่ตรงนั้นเลยฮะชิบหายแล้ว ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเอาเคมีทีมหลังแล้วไปผมที่แท็บก่อนตรงไหนวะแป๊บนึงนะเพื่อนอยู่ที่นี้นะเพื่อน อยู่ไหนวะ แท็บแท็บ แท็บแท็บอยู่ไหน หาเห็ดแป๊บเห็ดอยู่ไหนวะ มีสองอย่างคือวางตรงที่จูกฮะตรงนี้ เดี๋ยวนี่ไงเจอละ เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นในดิสวะขึ้นดิ เอาไม่ขึ้นในดิสแท็บวะ เอา ไม่ได้วางนี่ ใช่ปะมันไม่ได้กลางนี่แท็บใช่ปะ เออเอา <laughs> อะไรเนี่ย แท็บไปกลางเดี๋ยวมาวางตรงนี้วะเดี๋ยวก่อน โอเคไม่มี หรือเปล่าเอาใครตีอีกปะโถกูว่าแล้วตัวเห็นเงียบๆเดี๋ยวฟาดเรียบแล้วครับ เห็นเงียบๆฟาดเรียบนะจ๊ะ มีทิมหลังหรือเปล่า เมสเบนครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นลงมาแล้วลงมาแล้ว มีทับมีทับ เอา เออเออเออ เออ เพื่อน เขาให้เต็มที่เลยได้เพื่อนเกากันป่ะเพื่อนเกากันป่ะ เกาไอ้โอ้เกาที่แจ้งเหลือเกิน <laughs> เสื้อมึงกับเสื้อกูดิโคตรเนียนเลยเดี๋ยวมึงไม่เกี่ยวมาจอบมาแกได้เหรอ <laughs> อ๋อตัวจริงเลยฮะคนไหนฮะเล่นเป็นตัวไหนฮะ ไล่ใครวะ ขโมยขโมยขโมย รอแป๊บรอแป๊บเอ้ยมาได้กับผมนี่มา เล่นน้ำข่อยมาไปเอาไปแทนละลงไปล่างแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เอาชิบหาย วิ่งมาครับวิ่งมาฮะเดี๋ยวผม รอไปเดี๋ยวข้างล่าง ไปครับวิ่งไปรอไปรอไป มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีแถบหรือยังยังไม่ได้แถบกันอีก มามันมาหรือยังมันมาเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันเพื่อนทันลุงต้องช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้ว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  มาเก็บสปินไว้เก็บสปินไว้เดี๋ยวใจเย็นรอแทง มาแล้วมาแล้วแทงให้ขึ้นมา เออเดี๋ยวเราขึ้นมาขึ้นมาเอาไม่ขึ้นมาชิบหายแล้วไง เอาแล้วไง เฮ้ยรอดรอดรอดปะวะกูว่ามีนอนกูว่ามีนอนงานนี้ ทางไหนไม่รู้กูไปแล้วนะไปแล้วลุงไปแล้วเด้อล่ะ ระวังแถบนะวิ่งไปวิ่งมาเจอแถบอีกกู เอ๊ะอยู่ไหนกันวะเพื่อน อ๊ะ ชิบหายแล้วไง คือตอนนี้ผมเจ็บอยู่อะ ตรงนู้นไม่เจนฮะฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่าจะฝั่งแถวนู้นนะผมว่าเอ้าโดน แฟมมีสายแฟมเกิดขึ้นซึ่งผมต้องการคนฮิวก่อนเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ เรียบร้อยเซตบากองดองอ๋อทางนู้นฮะเอาเจนนู้นเอาเจนนู้น เจนทางนู้นเจนทางนู้นเจนทางนู้นทางขวามือมันออกมายังวะ เพื่อนแถวนี้ฮะ ออกมาทางนี้วะชิบหายละ มันวางแถบวางแถบรอบบ้านนะจูข้างบ้านอันตรายแล้วล่ะ my friend my friend ใส่วะ เอาเจ้าอยู่ใส่กัน ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนเธอ ฮัลโหลโอ้กูรู้ลงสปินยังไม่เต็มฮะ ปัดแล้วผมไม่สนละ ยังเหลือชิมหลังอยู่ใช่ไหมผมยังเหลือชิมหลังอยู่นะ สวัสดีเฮงครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปสะกิดเจนุ้นละ เหยียบแถบซะละกู เจริญเลยนะกูเนี่ย มาแล้ว พอมพอมพอม ดัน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 โอ้โหแล้วแบบสปินผมต้องใช้เวลา1 นาทีป่ะหรือ120 วิป่ะ1 นาที2 นาทีวะโคตรนานเลย คือแบบโคตรนานอ่ะ เดี๋ยวหลบก่อนสับขารอก่อนโอเคถ้ามันมาผมไม่มีสปินด้วยเนี่ยนอนอย่างเดียวฮะ ฮุกตรงนี้ด้วย เฮ้ยมันไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นผมว่า โอเค น่าจะรอดน่าจะรอดนะ เอ้ามี no one มีแคนไฮจ้า <laughs> no one no one จ้า แล้วไงเดี๋ยว เอาโอ้โหโอ้โห no one สายแฟมลุงไครวยเว้ย เอาป่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ มาไล่ปะล่ะ ไล่ปะล่ะ เอาดิ เคลียร์ทีมหลังฮะ พามันมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวว่าเขาออกเลยเหรอ เขามีที่เพื่อนมีเอ พี่เขาชื่ออะไรนะผมจำชื่อเขาไม่ได้ผมก็เคยดูช่องเขาอยู่มีทีมหลังปะโอเค ก็ล่อไปประตูนู้นหมดฮะ ไปครับไปแล้วไปแล้ว ผมเดาหลุมไหมผมว่าหลุมบนเนินนั่นปะ ผมว่าหลุมอยู่บนเนินนี้ปะ อ๋อนี่ไงหลุมโอเค โอ้ยทุกคนจ๋าจัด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  เอาละครับผมจะออกหลุมหรือเปล่านะฮะอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมนะจ๊ะ คุณเจม500ฮิวเองแล้วผมไม่มีฮิวเองไงความหมายนะ อ๋อทางนี้ไม่เปิดเลย โอ้โหผมเปิดเองก็ได้ เขาจะลงหลุมหรือเปล่า แกเขาจะลงหลุมหรือเปล่าเนี่ย ผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะ เอาพี่แกคือไม่ออกวะ ออกให้ผมหน่อยครับ พี่เขาจะทำอะไรฮะ ให้ผมฮิวให้ไปฮิวให้ผมเหรอหรือยังไง What do you mean โอเคออกแล้ว โอเค โดดปั๊บ Oh yeah.